โอเคครับ สวัสดีครับ ครบรอบ สิบ ปี Dwnetwork นะครับ สิบ ปีแล้ว ก่อนหน้านั้นก็ทำมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สี่ ตั้งเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพันทิปมาร์เก็ต ขอบคุณโอคอโซน ขอบคุณสนุกนะครับ ที่ให้ผมได้เอากระทู้ไปลงนะครับ ตอนนั้น แล้วก็ มีคนเรียกใช้บริการนะครับ ก็ ยี่สิบ ปีแล้วแหละ ตั้งแต่ปี สี่สี่อะครับ ตอนนั้นเน็ตยัง ห้าสิบหกเค อยู่เลย ก็ปัจจุบันเราก็มีครบทุกอย่างนะครับ เครื่องมือซ่อมครบครันนะครับ นี่ ไมโครสโคป เครื่องอะไรทุกอย่างครบนะครับ มีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะสั่งออสซิลโลสโคปมาใช้นะครับ เพื่อความ มั่นใจของ sine wave ของตัว Data นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ประดิษฐาน ก่อนวันครบรอบนะครับ พระวิษณุ ไม่ใช่ก่อสร้างอย่างเดียวนะครับ ที่วางได้ งานช่างทุกอย่างท่านเป็น พ่อ เป็นบิดา เป็นเทพ ของช่างนะครับ ถ้าคุณเป็นช่าง ที่เป็นช่างด้านก่อสร้างให้บูชาองค์ยืน แต่ถ้าเป็นช่างอย่างอื่นนะครับ ให้บูชาท่านที่เป็นองค์นั่งแบบนี้นะครับ ก็พอมีความรู้เพราะภรรยาผมมีความรู้เรื่องนี้นะครับ รู้ว่าต้องบูชาอะไรนะครับ จริงๆมีพระสยามเทวาธิราชด้วย แต่ว่า จะมาถึงในพรุ่งนี้นะครับผม โอเค ต้องขอขอบคุณเลยนะครับ สิบ ปี ลูกค้า หลายท่านใช้บริการผมมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ น้องเปรมโชคชัยสี่ อาจารย์วัชรินทร์โชคชัยสี่นะครับ ก็ยังใช้บริการผม หลากหลายบริษัทนะครับ ที่ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ เพราะว่า ปัจจุบันมันมี พี ดี พี เอ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็มีงานที่ต้องอัพให้ดูนะครับวันนี้เก้ นี่ก็ หลายเครื่องนะครับ ตัวนี้ พี ซี เสียงกลินนะครับ ก็สามเครื่องนะครับ อัพ เอส เอส ดี ตัวนี้ของพัฒนาการนะครับ ตัวนี้ลงโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ของน้องลูกค้ากิ่งแก้วแล้วพังเยอะนะครับ ซ่อมมาแล้ว ตัวนี้แหละที่ทำให้ผมอยากซื้อออสซิลโลสโคปนะครับ พังเยอะมาก ตัวนี้ซ่อมมาก่อนแล้วด้วย แล้วก็ ที่อื่นเขาไปต่อ on ตรงมา อันนี้ผมแก้ให้หมดละ แล้วก็พัดลมมันดัง ผมก็เลยต้องแถมพัดลมให้ข้างนึงหาอยู่ ตัวนี้ของโชคชัยสี่นะครับ พัดลมดังเช่นกันนะครับ แล้วตัวนี้ของน้องลูกค้าออนุสิบเจ็ดนะ ตัวนี้เครื่องจอฟ้าบ่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ของลูกค้าศรีนครินทร์นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าอ่อนนุชนะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ จดหจกตอน สิบ สิงหาคม สองห้าห้าแปด นะครับนี่ ก็ สองห้าหกแปด นะครับ เป็น เราจ่ายภาษีถูกต้องนะครับ สามารถขายงานระดับ หลักล้านได้นะครับ เพราะปีนี้มีสั่งซอฟต์แวร์ทั้งหมด ตลอดสัญญา สี่ ล้านบาทนะครับ ก็ตอนนี้ขายไปแล้วล้านกว่าบาทนะครับผม โอเคครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ มั่นใจใช้บริการเรามาตลอด สิบ ปีนะครับ ในนามที่เป็นหจกดี Dwnetwork แล้วก็ ปัจจุบันคอมพิวเตอร์โฮมผมก็ยังใช้นะครับ ในการขายคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ผม มีคอมพิวเตอร์มือหนึ่งมือสองขายด้วยนะครับ สนใจสั่งได้นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ